คุณจะทานอะไรล่ะคะอะไรเงี้ยใช่ไหม
อันนั้นไม่ใช่ไม่จริงจังถ้าเริ่มเรียกคุณแปลว่าเริ่ม
เริ่มดุเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อย happy แล้วนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ย
ครับก็จบไปแล้วนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมแล้วก็จริงๆเดี๋ยวมี Instagram Subscriber นะไลฟ์สำหรับชาวมุงม่วงทุกคนนะครับ
วิแล้วเรื่องหน้าจะไลฟ์กับใครอ่ะ
ปกติไลฟ์คนเดียวนี่เป็นเรื่องแรกแล้วก็
อ่า เอาแล้วเรื่องแรกแล้วเรื่องต่อไปอ่ะ
เรื่องเดียว <laughs> เรื่องแรกเรื่องเดียวที่จะไลฟ์คู่แบบนี้นะครับผม
พูดแล้วนะ
ครับผม
เดี๋ยวเรื่องหน้าให้ไลฟ์คู่ก็ได้
ก็เนี่ยมาเหมือนเดิมเป็นผู้ช่วยเหมือนเดิม
เรื่องไม่ใช่ ไม่เรื่องหน้าที่เล่นหนังอ่ะ ซอมบี้อ่ะให้ถ้าไลฟ์คู่ซอมบี้อ่ะให้ไลฟ์คู่
ทำไมล่ะ
ก็คู่ซอมบี้ไงได้
อ๋อจะให้ผม make up มาอย่างนั้นนะ
ไม่ก็ถ้าอีกคนเป็นซอมบี้ก็ให้คู่ได้โอเค
โอเคได้ครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบาย
อืมใกล้ไป
สวัสดีค่ะ ทักทายทุกคนนะคะ ชาวด้อมแอฟนนไลฟ์จบไปตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่าเราชาว FC ยังไม่จบแอดว่าไลฟ์เมื่อวานนี้ทำให้ทุกคนแบบใจฟูกันมากๆนะคะสำหรับชาวด้อม มีประเด็นช็อต feel แบบว่าไลฟ์สั้นๆ แต่ช็อต feel เยอะมากนะคะ เมื่อวานนี้แอดทำคลิปก็แซวเป็นหนึ่งกลุ่มนะคะ จากที่แฟนคลับ FC อยากจะให้คุณนนท์เนี่ย เลิกเรียกคุณพี่แอฟว่าพี่แอฟเราก็มาแชร์กันนะคะ ว่าอยากจะให้เรียกอะไรดี แอดก็เสนอไปแล้วก็เรียกไปเลยเบเบบีที่รักนะคะ เพื่อนๆก็มาแชร์กันเยอะเลยทุกคน ส่วนคลิปนี้นะคะเราจะแซวทั้งคู่ เพราะว่ามันเกิดการช็อต feel นี่แหละ จากที่ว่าไม่ให้เรียกพี่จะเรียกอะไรคุณนนกุลเองก็ช่างไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าสาวกำลังจะหยุมหัวนะคะ เมื่อ สาวเรียกว่าคุณ ไปฟังด้วยกันนะคะว่าช็อต feel นี้ยังไงแล้วเดี๋ยวเรามาแชร์กันอีกรอบค่ะ
พี่ก็เรียกผมคุณบ้างเนาะเป็นจังหวะบางจังหวะพี่ก็เรียกผมเป็นคุณแบบคุณแนวแบบ ไม่จริงจังมากอะแบบว่าใช่ไหมคุณจะทานอะไรล่ะคะอะไรเงี้ยใช่ไหม
แบบแล้ว
ฉันไม่รู้อะไร
อันนั้นไม่ใช่ไม่จริงจังถ้าเริ่มเรียกคุณแปลว่าเริ่ม
เริ่มดุเงี้ยเหรอ
ไม่ค่อย happy แล้วนี่ไม่รู้ตัวเลยเหรอเนี่ยอ้าวจริงถ้าเกิดอารมณ์ดีก็จะเรียกชื่อ
อ๋อเหรอ
ถ้าอารมณ์ไม่ดีก็จะเรียกคุณ
ขอบคุณชานนท์
อ่ะถ้าคุณชานนท์แปลว่าไม่ได้โกรธค่ะแต่ถ้าคุณเฉยๆแปลว่าคุณต้องทำอะไรผิด
จะโดนหยุมอยู่แล้วยังไม่
เหรอผมฟังแล้ว
คิดได้แล้ว
รู้ตัวนะคะคุณนนกุล
มันดูไพเราะไงผมก็เลย ไม่นึกว่าโกรธนึกว่าแบบอารมณ์ดีเป็นพิเศษอะไรเงี้ย
เอ็นดูจริงๆนะคะ ต้องร้องเพลงให้อีกครั้งช่างไม่รู้อะไรบ้างเลยนะคะว่า เวลาที่สาวเจ้าเรียกว่าคุณเฉยๆเนี่ยที่ไม่ใช่คุณชานนท์น่ะนั่นคือสาวเจ้ากำลังจะหยุ่มแล้วค่ะ ช่างไม่รู้อะไรจริงๆ ทุกคนตอนนี้แอดก็นะคะ อยู่นอกบ้านนะ อยู่บนภูเขา แต่ก็ยังอยากจะทำคลิปเพราะว่าเดี๋ยวสักพักจะไปเล่นสกีแล้ว แอดก็อยากจะทำอะไรหาอะไรมาคุยกันกับเพื่อนๆนี่แหละมาคอมเมนต์คุยกันนะคะว่า ในเคสของเพื่อนๆล่ะอะในเคสของคุณชานนท์กับคุณแอฟทักษอรนะคะ ถ้าเรียกว่าคุณชานนท์เนี่ยไม่มีอะไร แต่ถ้าคุณเฉยๆเมื่อไหร่ เริ่มจะหยุ่มแล้วค่ะ สาวเจ้าเริ่มจะหยุ่มแล้ว ซึ่งคุณชานนท์เองก็ไม่รู้อะไรบ้างเลย <laughs> แล้วเพื่อนๆล่ะคะเรามาคุยกัน เพื่อนๆกับคุณแฟนของเพื่อนๆเนี่ย มีเลเวล ความปี๊ด เวลาเราจะหยุมแฟนเราเนี่ย มีสัญญาณเตือนยังไงอย่างของแอดนะคะ แอดกับคุณสามีเนี่ย คุณแฟนจะเรียกแอดเป็นภาษาไทยเลยว่าที่รัก แอดก็จะเรียกคุณแฟนว่าที่รักเป็นภาษาไทย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็จะเรียกเขาว่าปะปีนะคะปะปีก็เหมือนพ่ออะไรอย่างเงี้ย แต่แอดกับคุณสามีอายุเราเท่าๆกันนะคะ แต่ก็จะเรียกเขาว่าปะปี ถ้าแอดเริ่มไม่พอใจนะคะ สมมุติว่าเขาทำบ้านไม่สะอาดอย่างเงี้ย หรือแบบทำบ้านรกเราบอกให้เขาเก็บแล้วเขาไม่เก็บเนี้ย แอดก็จะได้เริ่มแรกก็คือจะแบบที่รักหรือปะปีเก็บบ้านหน่อย อ่ะถ้ายังไม่ทำอีก คุณปะปี เก็บของด้วย ถ้า นะคะ ถ้ายังไม่ทำอีก แอดจะมีเลเวลนะคะก็คือ Herr Herr แปลว่ามิสเตอร์นะคะ มิสเตอร์แล้วก็ตามด้วยชื่อ เก็บบ้าน เก็บของเดี๋ยวนี้ ก็จะเป็นแบบเป็นมิสเตอร์ก็หรือ Herr ภาษาเยอรมันก็เหมือนคุณนั่นแหละ อ่ะ ถ้ายังไม่เก็บอีกนะคะ เรียกชื่ออย่างเดียวค่ะ ถ้าเรียกชื่อเมื่อไหร่นั่นคือ สามีจะรู้เลยว่า โอ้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 อันนี้นางไม่พอใจแล้ว นะคะเสียงน้องหมา แล้วเพื่อนๆล่ะคะ แอดเนี่ยเลเวลเยอะหน่อยนะคะ จากแบบปะปี คุณปะปี Herr Mister <laughs> แล้วก็ชื่อเฉยๆเลเวลฉันเริ่มไม่พอใจแล้ว แล้วเพื่อนๆล่ะคะ มาแชร์กันหน่อย มาแชร์กันหน่อยอยากอ่านว่าคู่แต่ละคู่มีเลเวลเรียกกันยังไง ส่วนสามีแอดนะเขาจะเรียกแอดว่าที่รักใช่ไหม แต่ถ้าเขาโกรธปั๊บเขาจะเรียก Frau แล้วก็ตามด้วยนามสกุล Frau ก็คือมาดามนั่นแหละค่ะ เป็นภาษาอังกฤษก็เรียกมาดาม ถ้าแบบมาดาม ปั๊บนั่นคือ <laughs> นางเริ่มไม่พอใจค่ะ โอเค ทุกคนเดี๋ยวแอดจะไปเล่นสกีแล้วนะ เดี๋ยวเล่นสกีเสร็จ จะมาอ่านคอมเมนต์นะคะว่าเพื่อนๆกับคุณแฟนของเพื่อนๆเนี่ย มีเลเวล ในการเรียกกันให้รู้ว่าฉันกำลังจะหยุมหัวคนแล้วนะ เป็นยังไง